สวัสดีผู้ชมและแฟนๆ Superbike ทุกท่าน พบกับช่วงพอดแคสต์กันอีกเช่นเคย และครั้งนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Triumph Speed สี่ร้อย โมเดลคลาสสิกสุดเท่พิกัด สี่ร้อย ซีซี ที่มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ถอดแบบมาจากโมเดลรุ่นพี่อย่าง Speed Twin เก้าร้อย และ Speed Twin หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ผสมผสานกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จนได้มาเป็นโมเดลสุดเท่ในรุ่นนี้กันครับ ในด้านรูปลักษณ์การดีไซน์ที่โชว์ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น ด้วยไฟหน้าทรงกลม ไฟ Daytime Running Light แยกกับไฟเลี้ยวยึดติดไว้ด้านข้างกระบอกโช้คสีทองเด่นๆ อีกทั้งระบบไฟส่องสว่างจะเป็น แอล อี ดี รอบคัน ต่อด้วยเรือนไมล์อนาล็อกทรงกลมผสมกับหน้าจอดิจิทัล แอล ซี ดี แสดงผลฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ให้ความรู้สึกร่วมสมัย บวกกับเบ้าเสียบกุญแจมาให้ไว้ใช้งานได้อย่างสะดวกและไม่ต้องยุ่งยากอีกด้วยครับถัดมาในส่วนของถังน้ำมันที่ถูกตกแต่งปัดเว้าเพื่อรองรับท่านั่งการขับขี่ พร้อมลายกราฟิกบนตัวถังกับความจุน้ำมันที่ สิบสาม ลิตร สะท้อนความเป็นรถ roadster บวกกับเบาะชิ้นเดียว สอง ระดับสีดำ รวมถึงโลโก้ Triumph ประดับไว้ในส่วนของด้านหลัง ติดกับมือคนจับซ้อนให้ดูกลมกลืนซะเหลือเกิน และคงความดั้งเดิมในสไตล์รถคลาสสิก ด้วยเสื้อสูบแบบมีครีบและแคมท่อ header ท่อไอเสียเก็บเสียงสแตนเลสแบบยกขึ้น ลายกราฟิกตัวรถที่โดดเด่น รวมถึงเทคโนโลยีเช่น การระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบเปิด ท่อไอเสียพร้อมตัวเก็บเสียงจนเป็นโมเดลโมเดิร์นคลาสสิกที่ล้ำสมัย อีกทั้งยังมาพร้อมกับความตกแต่งอย่างมีระดับ ทางเครื่องยนต์เคลือบ Power Coat อันสวยงามครับ ในด้านของขุมพลังเครื่องยนต์จะเป็นสูบเดียว สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งให้พละกำลังสูงสุด สี่สิบ แรงม้าที่ แปดพัน รอบ พร้อมแรงบิด สามสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ มาพร้อมระบบเกียร์ หก สปีด หัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์จาก Bosch อีกทั้งเครื่องยนต์ได้รับการรับรองมาตรฐาน Euro ไฟว์ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ รวมถึงจุดเด่นสำคัญเพิ่มเติม ทั้งเครื่องยนต์ สี่ วาล์ว เพลาข้อเหวี่ยงที่ได้รับการถ่วงน้ำหนักเพื่อปรับแรงเฉื่อยให้เหมาะสมกับการขับขี่ในความเร็วต่ำ ระบบส่งวาล์วนิ้วที่มีมวลลูกสูบต่ำและการเคลือบ ดี แอล ซี ที่ช่วยลดแรงเสียดทานและยังช่วยให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อกันที่ระบบกันสะเทือนกับโช้คหน้าแบบหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งมีระยะยุบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวพร้อม sub tank สามารถตั้งค่า preload ได้ โดยมีระยะยุบตัวที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นะครับ ที่ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแขนคู่อลูมิเนียมรวมถึงระบบเบรกนะครับ กับดิสเบรกเดี่ยวด้านหน้าขนาด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรกแบบสี่ลูกสูบนะครับ และดิสเบรกหลังจะมีขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งใช้ปั๊มเบรกแบบลอยตัว โดยระบบเบรกทั้งหน้าหลังนะครับจะเสริม เอ บี เอส มาให้อีกด้วย และในส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กสีดำดีไซน์ ห้า ก้านคู่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมยางแบบไม่ใช้ยางในนะครับ ซึ่งยางหน้าจะมีขนาด หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ นะครับ และยางหลังจะมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ นั่นเองครับ ในด้านระบบเทคโนโลยีกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้นะครับ กับเจ้า Speed Twin สี่ร้อย โมเดลใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับ กับระบบส่องสว่าง แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอเรือนไมล์แบบคู่นะครับ Analog Digital แอล ซี ดี ที่ผสมกลมกลืนอย่างสวยงามเลยนะครับ ซึ่งบอกมาตรวัดแบบดิจิทัลบอกระยะทางน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ บอกไฟตำแหน่งเกียร์ รวมไปถึงช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ที่สามารถชาร์จอุปกรณ์ พวกโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ไอทีอื่นได้ครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้า Speed สี่ร้อย นะครับ ยังมาพร้อมระบบการขับขี่และความปลอดภัยนะครับ ทั้งระบบคันเร่งแบบ Ride by Wire นะครับ ระบบผ่อนคันเร่งแบบบีบคลัตช์นะครับ ช่วยลดความเมื่อยล้าในระหว่างหยุดหรือเริ่มขี่นั่นเองครับ แล้วก็ระบบป้องกันการโจรกรรมตัวรถ และระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยสำหรับเจ้า Speed Twin สี่ร้อย รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมสีใหม่ สาม สีด้วยกัน ได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน และสีดำนั่นเองครับ โดยโมเดลดังกล่าวจะเปิดตัวในตลาดอินเดียตั้งแต่ช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไป และวางจำหน่ายในตลาดอื่นๆทั้งหมดตั้งแต่ช่วงต้นปีหน้านะครับ สำหรับราคาจะมีการประกาศในเร็วๆนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วกับเจ้า Speed สี่ร้อย โมเดลใหม่ล่าสุดจากทาง Triumph นะครับ หากใครสนใจก็อดใจรอกันไปก่อนนะครับ สำหรับช่วงต่อไปพอดแคสต์จะเป็นโมเดลรุ่นอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Superbike Thailand กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ